สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Cafe Horo อีกครั้งหนึ่งนะคะ คลิปนี้อ่านดวงการงานดวงการเงินประจำช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดี๋ยวมาดูกันว่าสถานการณ์การงานของชาวลัคนาและชาวราศีเมษนั้นนะคะ จะเจอกับเรื่องราวแล้วก็ประเด็นอะไรบ้างในช่วงเดือนนี้นะคะ ก่อนอื่นเรามาดูหน้าไพ่ของการงานที่พี่หมอเนี่ยได้ทำการหยิบเอาไว้ให้กับชาวลัคนาราศีเมษแล้วนะคะ ไพ่ที่ได้ออกมาในเรื่องของการงานทั้ง สิบ ใบก็ประกอบไปด้วยไพ่ แปด ไม้นะคะ เก้า ถ้วย เจ็ด ไม้ The Sun The Moon นะคะ อัศวินไม้ เด็กถ้วย เด็กไม้ หก ดาบ และมาปิดท้ายด้วยไพ่ของ Wheel of Fortune นั่นเองนะคะทุกคน เราจะมาเริ่มกันจากที่คนที่ทำงานประจำก่อนเหมือนเดิมเลยนะคะ สำหรับคนที่ทำงานประจำชาวลัคนาราศีเมษในช่วงเดือนนี้นะคะ การงานค่อนข้างเร่งนะ ใช้มีความเร่งนะคะ มีความรีบ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะคะ ด้วยเพราะว่ามีงานเข้ามาให้ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยต้องรับผิดชอบหลายทางพร้อมๆกันนะคะ หลายๆคนเนี่ยจะต้องทำงานแข่งกับเวลา แล้วก็ยังจะต้องสู้หรือว่าแข่งขันกับผู้คนรอบตัวค่อนข้างเยอะในช่วงเดือนนี้นะคะ แล้วก็ในช่วงเดือนกันยาเนี่ยชาวลัคนาราศีเมษอาจจะมองไม่เห็นคนที่จะเข้ามาคอย support หรือว่าคอยสนับสนุนเราสักเท่าไหร่นะคะ แต่ก็มองว่าสุดท้ายแล้ว ชาวลัคนาราศีเมษจะสามารถรับมือแล้วก็ สามารถพลิกวิกฤตในเดือนนี้เนี่ยกลายมาเป็นโอกาส เกิดการ อ่า เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ เกิดคำชมออกมาจากผู้คนรอบตัวได้นะคะ พูดง่ายๆก็คือผลงานที่ชาวลัคนาราศีเมษมุ่งมั่นที่จะทำ ไม่ว่ามันจะยากมันจะเหนื่อยแค่ไหน หรือว่ามันจะต้องต่อสู้แข่งขันกับคนอื่นแค่ไหนก็ตาม เมษทำออกมาได้ค่อนข้างดีจนทำให้ผู้คนรอบตัวของคุณเนี่ย เขามองเห็นความสามารถในตัวคุณนะคะ เพียงแต่ว่าชาวลัคนาราศีเมษเนี่ย อาจจะยังรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสุดน่ะ มัน มันยังไปได้ไกลกว่านี้ หรือว่ามันยัง สามารถที่จะเติบโตหรือว่าก้าวหน้ามากกว่านี้นะคะ หลายๆคนจะมีพลังงานของความที่ไม่ค่อยแน่ใจกับสถานการณ์ หรือว่าหน้าที่การงานของตัวเองที่ทำอยู่ ทั้งๆที่ มันค่อนข้างดีอย่างที่เมื่อกี้ได้พูดไปก็ตามนะคะ ช่วงกลางเดือนกันยายนไปแล้วเนี่ยมองว่าชาวเมษหลายๆคนเนี่ยจะเกิดสภาวะลังเลนะคะ ด้วยเพราะว่ามันมีข่าวลือ หรือว่าไปได้ยินข่าวสารอะไรบางอย่างเข้ามาเกี่ยวกับงาน แล้วมันก็เป็นข่าวที่ยังไม่ค่อยจะชัดเจนเท่าไหร่นะคะ แต่ว่า ตัวตัวชาวลัคนาราศีเมษพอได้ยินไปแล้วเนี่ยมันก็จะเป๋ๆเนาะเช่น เอ่อเขาเรียกว่ายังไงมีเกณฑ์ เปลี่ยนงานมีเกณฑ์ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นนะคะเข้ามาในช่วงนั้นหน้าที่มีการเปลี่ยนแปลงหัวหน้ามีการเปลี่ยนแปลงหรือแม้กระทั่งไปได้ยินข่าวมาว่าเขาจะจับเราย้ายไปตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเราฟังมาเนี่ยชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยก็จะมีความรู้สึก ไม่ค่อยสบายใจณตอนที่ได้ยินข่าวพวกนั้นมาเนาะแต่ในความเป็นจริงเนี่ยพี่หมอมองว่ามันมีโอกาสดีๆบางอย่าง อยู่นะคะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจอะไรที่มันแบบใจร้อนนะอย่าเพิ่งตัดสินใจด้วยความ หุนหันพลันแล่นในช่วงจังหวะนั้นนั่นเองให้รอดูไปก่อนนะคะส่วนปลายเดือนนะคะชาวลัคนาราศีเมษหลายๆคนก็มีโอกาสแล้วก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางเพื่อที่จะไปทำงานนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้จับโปรเจกต์ใหญ่ในช่วงนั้นด้วยนะคะสำหรับใครที่กำลังรอที่จะจับโปรเจกต์ใหญ่ๆเพื่อที่จะมา พัฒนาความสามารถของตัวเองหรือเพื่อที่จะให้มันสนับสนุนหน้าที่การงานของเราเนี่ยให้ก้าวหน้าเติบโตก็ให้รอในช่วงปลายเดือนนะคะมันจะมีจังหวะดีๆเกิดขึ้นในช่วงนั้นนะคะอันนี้ก็คือสถานการณ์ของคนที่ทำงานประจำนะคะต่อมาค่ะ สำหรับคนที่เป็นอาชีพอิสระนะคะฟรีแลนซ์ต่างๆต้องบอกว่าในช่วงต้นเดือนเนี่ยถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีค่อนข้างที่จะโอเคนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของลูกค้านะคะหรือว่าการที่จะไปเจรจาติดต่ออะไรกับใครเนี่ยก็มักจะได้การตอบรับที่ดีเข้ามาในช่วงจังหวะนั้นนะคะแต่ก็ยังจะต้องคอยจัดการนะในช่วงเดือนกันยามองว่าหลายๆคนเนี่ยมีคู่แข่งนะมีคู่แข่งรวมถึงปัญหาบางอย่างที่ชาวลัคนาราศีเมษไม่ได้เตรียมตัวที่จะมารับมือกับสถานการณ์นี้เอาไว้ก่อนหน้าสักเท่าไหร่นะคะแต่ก็มองว่าถ้ามีสติแล้วก็ใจเย็นๆเนี่ยชาวลัคนาราศีเมษจะสามารถแก้ปัญหาต่อให้ไม่ใช่ปัญหาที่เราเผื่อใจไว้ก็ตามนะเมษจะแก้ได้แต่ว่าจะต้องใช้ความใจเย็นใช้สติใช้เขาเรียกว่าอะไรความอดทนความรอบคอบนะคะประกอบกันด้วยมันถึงจะผ่านไปได้นะคะ ในช่วง ในช่วงเดือนกันยาเนี่ยมองว่า ข้อดีที่มีแบบเห็นได้ชัดเนี่ยก็จะมีในเรื่องของลูกค้าใหม่นะคะหลายๆคนมีเกณฑ์ได้ลูกค้าใหม่ๆเข้ามาสนับสนุน support งานของคุณในช่วงเดือนนี้รวมถึงโปรเจกต์ใหม่นะคะแล้วก็โปรเจกต์ที่คุณเนี่ยกำลังสนใจนะตัวชาวลัคนาราศีเมษเองเนี่ยกำลังคิดคิดกำลังเล็งๆหรือว่าสนใจอยากจะทำโปรเจกต์นั้นนะคะก็มีโอกาสและมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นในช่วงเดือนนี้นะคะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยในเดือน กันยายนนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษก็ยังมีจังหวะให้ได้ขยับขยายหรือว่า เขาเรียกว่ายังไงอะ พัฒนาเนาะ งานของตัวเองเนี่ยให้มันเกิดความก้าวหน้านะคะ เพียงแต่ว่า เดือนนี้ไพ่เขาจะขึ้นเตือนเรื่องของความอย่าใจร้อนนะค่อนข้างเยอะเนาะเพราะฉะนั้นปัญหาเมื่อตอนต้นเดือนที่พูดไปนะคะ เกิดขึ้นแล้วเมษจะต้องใจเย็นท้ายเดือนเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ อ๋อเหมือนกับว่าต้องค่อยๆตัดสินใจเท่านั้นเองเนาะแล้วการตัดสินใจเนี้ยก็จะพาให้ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยเกิดความเติบโตเข้ามาในช่วงเดือนนี้นั่นเองนะคะส่วนข้อเสียในเดือนนี้ที่อยากจะให้ระวังนั่นก็คือในเรื่องของการนัดหมายนะคะหรือว่าการติดต่ออะไรมันมีต่อให้มันจะมีเกณฑ์ของการเจรจาประสานงานที่ขึ้นมาค่อนข้างให้พลังงานบวกพลังงานที่ดีในเดือนนี้แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็มองว่ามันมีโอกาสที่ชาวเมษบางคนเนาะหรือว่าการนัดหมายบางงานกับลูกค้าบางคนอะไรแบบนี้ค่ะมันมีเกณฑ์ของการถูกเลื่อนหรือว่าเอ่อ เขาเรียกว่ายังไงอะ มันมีความไม่ชัดเจนแล้วกันเนาะในการนัดหมายในการ ติดต่อกันในช่วงนั้นแต่ก็ให้อดทนอย่างที่บอกมันอาจจะเป็นหนึ่งในปัญหาของเราอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเมษจะต้องใช้ความอดทนก็เดี๋ยวเราก็นัดใหม่มันก็จะสามารถลุล่วงผ่านพ้นไปได้แต่คือเขาให้เผื่อใจเนาะอย่าไปแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรทุ่มสุดโดยที่งานเนี่ยมันยังไม่สามารถดีลกันได้อะไรประมาณนั้นนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือ part ของคนที่ทำอาชีพอิสระนะคะในช่วงเดือนกันยายน ต่อมาค่ะเรามาต่อกันที่ part ของคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะในช่วงเดือนนี้เนี่ยต้องบอกว่าให้เน้นไปที่เรื่องของการบริหารเวลาแล้วก็การจัดการภายในระบบหลังบ้านต่างๆของคุณรวมถึงลูกน้องบริวารต่างๆเนี่ยในเดือนนี้มีหลายเรื่องเข้ามาให้ชาวลัคนาราศีเมษที่ อยู่ใน part ของเจ้าของกิจการเนี่ยจะต้องรับมือนั่นเองนะคะสิ่งที่ต้องระวังมากที่สุดในเดือนนี้ก็มองเป็นเรื่องของความไม่เข้าใจกันภายในอะ ระหว่างตัวเรานะคะ ลูกน้องนะคะหรือแม้กระทั่งถ้ากิจการของคุณเนี่ยมี ลูกค้าหรือผู้ว่าจ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะต้องระมัดระวังในเรื่องของความเข้าใจผิดนะคะการสื่อสารที่ทำให้เกิดความเข้าใจไม่ตรงกันอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ การได้รับรู้ข้อมูลหรือข่าวสารมาผิดๆนี่ก็มีส่วนสำคัญมากๆเลยที่จะทำให้เดือนกันยายนเนี่ยชาวลัคนาราศีเมษอาจจะตัดสินใจทำอะไรผิดพลาดได้ในช่วงเดือนนี้นะคะเพราะฉะนั้นจะต้องระมัดระวังในการ ฟังในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารต่างๆให้ดีด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็มาพูดถึงเรื่องของ ตัวเงินหรือผลตอบแทนสำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการหรือธุรกิจส่วนตัวเนี่ยหลายๆคนก็จะมีเป้าหมายเนาะว่ายอดขายเดือนนี้จะเป็นยังไง จะทำยอดได้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องบอกว่าในเดือนเนี้ยถือว่ามีโอกาสแล้วก็มีจังหวะที่จะได้ผลตอบแทนบางอย่างที่คุณกำลังคาดหวังเอาไว้นะคะอยู่ในช่วงประมาณกลางเดือนนั่นเองนะคะใครที่ วางแผนแล้วก็ อยากจะให้ แผนเนี้ยยอดขายนี้เป้าหมายนี้เนี่ยบรรลุเป้าในเดือนเนี้ยก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะแล้วก็ ในช่วงเดือนนี้มองเห็นการวางแผนอะไรใหม่ๆให้กับธุรกิจหรือว่ากิจการของคุณด้วยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษพี่หมอมองเป็นการปรับการเปลี่ยนระบบบางอย่างนะคะที่มันจะช่วยให้ ธุรกิจหรือว่ากิจการของเราเนี่ยมันเกิด การพัฒนาเกิดการขยับขยายแล้วก็เติบโตขึ้นได้นั่นเองอันนี้ก็จะเกิดขึ้นอยู่ราวๆประมาณช่วงปลายเดือนกันยายนนะคะ สำหรับเจ้าของกิจการแล้วก็ธุรกิจส่วนตัวก็ประมาณนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ดีนะแต่มีเรื่องที่จะต้องระวังเยอะหน่อยนั่นเองเนาะ ต่อมาค่ะ part สุดท้ายนะคะในเรื่องของการงานก็คือคนที่กำลังว่างงานนะหรือจะพูดง่ายๆว่าตกงานแล้วก็กำลังมองหางานอยู่มาดูกันว่าในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยมีเกณฑ์ของการได้งานใหม่ไหมนะถ้ามองกันจากหน้าไพ่นะคะมองว่า โอกาสของการที่จะได้งานเนี่ยมีอยู่นะแต่ก็ยังไม่ใช่โอกาสที่จะเกิดขึ้นแบบทันทีอารมณ์มันเหมือนแบบ อ่ะมีเกณฑ์ของการเรียกไปสัมภาษณ์ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีมีเกณฑ์ของ คนที่เริ่มจะสนอกสนใจเรซูเม่หรือว่าการที่เราไปสมัครเราไปติดต่ออะไรกับใครเนี่ยเขาดูสนใจเรานะคะแต่ว่าในเดือนนี้มันมี คู่แข่งค่อนข้างเยอะเนาะเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะได้งานในเดือนนี้คุณจะต้องดึงศักยภาพหรือว่ากระตือรือร้นที่จะแสดงออกให้ องค์กรนั้นๆหรือว่าสถานที่ที่คุณไปสมัครงานเนี่ยเขามองเห็นว่าคุณมีดีมากกว่าคู่แข่งคนอื่นนั่นเองนะมันถึงจะเกิดโอกาสขึ้นแต่ถ้าจะให้แบบว่าได้คำตอบแบบชัดเจนเลยว่าโอเคเดือนนี้คุณเข้ามาทำงานเลยเนี่ยก็มองว่ามันยังไม่ได้อยู่ในขั้นตอนนั้นนะคะบางคนอาจจะได้มาในลักษณะของอ่ะโอเคมาทำก่อนแต่จะเป็นการทดลองทำนั่นเองเนาะเช่นมาลองทดลองทำงานดูก่อนไหมถ้าผ่านโปรก็เดี๋ยวค่อยกลับมาคุยกันอารมณ์ประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าได้นะถ้าใครได้ part ของ อ่ะโอเคมาทำก่อนแต่เป็นการทดลองทำนะหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนอะไรก็ว่ากันไปในช่วงจังหวะที่คุณทำเนี่ยคุณจะต้องโชว์ของของตัวเองออกมาให้เต็มที่นะคะเขาถึงจะหยิบยื่นข้อเสนอดีๆให้คุณในอนาคตนะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเดือนนี้จะไม่มีโอกาสกระเตื้องหรือว่าขยับอะไรเลยนะมันไม่ถึงขั้นแบบ ไร้งานไร้คนติดต่อมานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย มองว่าชาวลัคนาราศีเมษนะมีโอกาสอยู่เพียงแต่โอกาสนี้คุณจะต้องยังโชว์ศักยภาพให้กับคนที่เขาอยากจะหยิบยื่นโอกาสให้กับคุณได้เห็นก่อนนั่นเองนะคะ เขาถึงจะตัดสินใจ ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ไม่ได้แย่จนเกินไปนะคะ ส่วนใครที่มีความคิดเนาะอยากจะหารายได้เสริมนะระหว่างที่กำลังตกงานเนี่ยก็สามารถที่จะ ทำแบบพวกพาร์ทไทม์หรือว่ามองหางานที่มันเขาเรียกว่าไงอ่ะเกิดจากความชอบหรือว่าเป็นความสามารถทักษะเล็กๆของคุณนะคะ สามารถเอามาประกอบอาชีพในช่วงเดือนนี้ไปก่อนได้นะคะ เพื่อที่จะให้เกิดเป็นตัวเงินเข้ามาเนาะไม่ว่างงานจนเกินไป เช่นบางคนเนี่ย มีความสามารถในการทำอาหารอย่างเงี้ย คุณก็อาจจะแบบไปรับออเดอร์ เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำไปก่อนได้นะ มัน มันมีนะ มันไม่ว่างงานขนาดนั้น ถ้าคุณหา มันต้องบอกแบบนี้มัน มัน มันมีงานที่พอเข้ามาแต่ว่าเพียงแต่ว่างานที่จะเข้ามาในเดือนนี้ค่ะ มันไม่ใช่งานที่มั่นคง คือถ้าเกิดว่าใครกำลังมองหางานประจำเนี่ย ต้องบอกเลยว่ามันยังไม่มี มันยังไม่เกิด มันยังต้องมีความกระตือรือร้นในการที่จะวิ่งเต้นมองหาหรือว่าโชว์ของอย่างที่พี่หมอพูดไปในตอนแรกนั่นเองนะคะ แต่จะให้บอกว่าไม่มีโอกาสอะไรเลยเนี่ย ก็ไม่ใช่ขนาดนั้นสำหรับชาวลัคนาราศีเมษในเดือนกันยายนค่ะ โอเคค่ะ เราก็ฟัง part ของการงานจบแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์การเงินนะคะ ของชาวลัคนาราศีเมษในเดือนกันยายนกันดีกว่าค่ะ เริ่มจากมาดูหน้าไพ่ก่อนเหมือนเดิมเนาะ ไพ่การเงินที่ได้นะคะ ในเดือนนี้ก็ประกอบไปด้วยไพ่คิงถ้วยค่ะ เก้าไม้ Tower หกไม้นะคะ สิบดาบ หนึ่งไม้ คิงเหรียญ สองเหรียญ อัศวินไม้และปิดท้ายด้วยไพ่ ห้าไม้ค่ะ โอเคค่ะ สำหรับ สถานการณ์นะคะ การเงินของชาวลัคนาราศีเมษในช่วงเดือนกันยายนเนาะ เรามามองรายได้หลักกันก่อนนะ สำหรับคนที่มีรายได้หลักนะคะ รายได้ในเดือนนี้ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรพี่หมออ่านแบบรวมๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพแบบอิสระนะคะ ทำงานประจำนะคะ หรือแม้จะจะเป็นเจ้าของกิจการอะไรก็ตามแต่ ในส่วนของรายได้หลักเนี่ย ถือว่ามีเข้ามาเรื่อยๆ ไม่ขาดมือนะคะ ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้มากนะ ไม่ได้มาก แต่ก็มีเข้ามา มากพอให้ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยได้จับจ่ายหรือว่าได้แบ่งจัดสรรปันส่วนเอาไปใช้นั่นเองนะคะ แล้วก็ ในช่วง เดือนเอ่อกันยายนเนาะในส่วนของรายได้เสริมนะคะใครที่แบบมีรายได้หลายทางเนี่ยเรามาฟังตรง part ของรายได้เสริม ถ้าเป็น part ของรายได้เสริมเนี่ยมองว่า มันยังไม่ค่อยโดดเด่นหมายถึงว่ามันมันไม่ได้แบบ มีมากไม่ได้เข้ามากมายพอที่จะให้ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยรู้สึกแบบ happy กับมันขนาดนั้นนะคะแต่มันก็มีเข้ามาแบบนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีอยู่บ้างแล้วก็ ปัญหาของรายได้เสริมจริงๆเนี่ยนะพี่หมอมองว่ามันมีความแบบ เขาเรียกว่าเงินเข้าช้าเออมันมันมีความแบบเข้าช้าหรือว่ายากอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่ะอย่างบางคนน่ะ มีงานประจำ แต่ว่ารายได้เสริมของคุณน่ะสมมุติว่าคุณทำเป็นเอ่อ ขายของใน Shopee ขำๆอ่ามันก็มีเกณฑ์ที่มันจะขายได้นึกออกไหมไอไอตัวรายได้เสริมตัวเนี้ยมันทำเงินได้แต่ว่ามันได้เงินยากหมายถึงว่ามันขายออกยากกว่ามันจะขายได้แต่ละชิ้นแต่ละบาทอะไรเงี้ยค่ะแต่มันก็มีนะอันนี้ก็คือ part ของรายได้เสริมไม่ถึงกับไม่มีเลยแต่ว่ามีแต่ว่ามันยากหน่อยแล้วก็ต้องขยันหน่อยอะไรประมาณนี้ค่ะนะคะส่วนโชคลาภนะคะโชคลาภต้องบอกว่าไม่เด่นเลยในเดือนนี้นะแถมไพ่ยังเตือนอีกว่าให้ระมัดระวังการเสี่ยงโชคนะคะหรือว่าใครที่เป็นสายแบบ ไปทุ่มสุดๆเลยอะทุ่มสุดตัวกับการเสี่ยงโชคลาภลอยต่างๆเนี่ยให้ เขาเรียกว่ายังไง เอ่อ เบรกไปก่อนดีกว่าเออไม่เหมาะเลยนะคะยังไม่มีโอกาสหรือว่ายังไม่มีเกณฑ์ที่จะได้โชคจากการเสี่ยงโชคนั่นเองเนาะในส่วนของรายจ่ายค่ะรายจ่ายในช่วงเดือนกันยายนถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เยอะพอสมควรสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะคะโดยเฉพาะช่วงกลางเดือนไปแล้วจนถึงช่วงปลายเดือนเนี่ยมีโอกาสจะเกิดรายจ่ายก้อนใหญ่แบบที่เลี่ยงไม่ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นในการซ่อมแซมสิ่งของสำคัญต่างๆที่มันอยู่ในบ้านนะคะมันเกิดการแตกหักพังเสียหายนะคะก็จะต้องระมัดระวังแล้วก็มีเรื่องของเกณฑ์การเดินทางแบบกระทันหันนะคะหรือว่าของใช้จำเป็นบางอย่างมันอยู่ๆมันจำเป็นอ่ะมันต้องการของสิ่งเนี้ยมันต้องซื้อมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันเลี่ยงไม่ได้นะคะรวมถึง ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสุขภาพนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้แล้วเหมือนกับไม่ได้ plan มาก่อนว่าเดือนนี้จะต้องไปหาหมอไม่ได้เผื่อเงินมาฉุกเฉินสำหรับเรื่องนี้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยในเดือนนี้ตั้งแต่ช่วงกลางเดือนไปเนี่ยชาวลัคนาราศีเมษจะต้องระมัดระวังแล้วก็บริหารเงินให้ดีมากๆเพราะว่ารายจ่ายเนี่ยมากองกันอยู่ตรงนั้นนะคะแต่ถ้าเกิดว่ามีการจัดสรรมีการปันส่วนมีการบริหารการเงินดีมากพอก็ต้องบอกว่าเดือนนี้มันก็จะผ่านไปได้มันไม่ได้เดือดร้อนขนาดนั้นนะคะ ก็ จบแล้วสำหรับการงานแล้วก็การเงินนะคะของชาวลัคนาราศีเมษประจำช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะพอให้เมษเนี่ยเอาไป guideline แล้วก็วางแผนนะคะ จัดการการใช้ชีวิตในช่วงเดือนกันยายนได้ไม่มากก็น้อยนะคะ ใดๆนะคะทุกคนนี่คือดวงรวมนะคะ ยังคงมีคอมเมนต์ที่ค่อนข้างอินเนาะว่ามันจะเป็นดวงเรานะคะ จริงๆพี่หมอก็ค่อนข้างเข้าใจแหละ บางคนฟังแล้วมันอินอะเนาะ ถือซะว่าพี่หมออ่านแล้วเขาอินก็ถือว่าดีไปนะคะ แต่ว่าใน part ของคนฟังอ่ะ พี่หมอไม่อยากให้รู้สึกแบบนั้นนั่นเองนะคะ เพราะว่า มันจะเครียดเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ฟังแล้วก็แค่รับรู้ไว้ว่าโอเค สำหรับคลิปนี้เนี่ย ตัวเราที่เข้ามาฟังเป็นชาวเมษ มีเกณฑ์แบบนั้นแบบนู้นแบบนี้ อันไหนเป็นเกณฑ์ดีเนี่ย ก็ฟังแล้วก็จำไปได้เลย แต่ถ้าอันไหนมันเป็นเกณฑ์ที่ไม่ค่อยดี เราแค่ฟังแล้วก็คอยระมัดระวังนะคะ ไม่ต้องถึงกับเครียดนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ สุดท้ายก็อยากขอบพระคุณนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาสนับสนุน support คลิปในช่องนี้นะคะ เอาไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปของความรักความสัมพันธ์นะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ